กาญจนานะก็ ชำนาญแล้วก็แกเป็นคนที่รักช้างแกเสียสละนะฮะทั้งส่วนตัวทั้งอะไรแล้วก็ไฟหลายเรื่องแล้วก็ ชื่นชมมาและติดตามมาตั้งแต่ที่พลายศักดิ์สุรินทร์กลับมานะ
ใช่ใช่ ท่านใช้ความพยายามสูงมาก
แล้วแกเป็น ใช้เงินอะไรไม่รู้เยอะแยะทั้งส่วนตัวทั้งอะไรนอกจาก ใจอย่างนี้ต้องใช้เงินด้วยนะฮะ ก็เลยชื่นชมพอดีเห็นว่าคนนี้แบบโอ้เลยเต็มใจมาเลยเพราะว่าแต่ว่า ไม่ได้รู้จักแต่เป็นการส่วนตัวแต่ว่าชื่นชมการทำงานแก
ครับ ครับ ไม่ใช่แค่ช้างครับเกือบ สัตว์ทุกชนิด แล้วก็เรื่องคนด้วยก็ช่วยเด็กที่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คุณกาญจนากับพี่หมอหนึ่งเนี่ยเขาปรึกษาหารือเรื่องช้างเรื่องอะไรกันมานานแล้วครับ ตั้งแต่เคสพวกที่โดนอะไรนะ โดน อุปกรณ์ดักของนายพรานอะ ช้างเล็กเสียขา ตอนที่พี่หมอหนึ่งรับมารักษาคุณกาญจนาก็ติดตาม ครับ
เฟซบุ๊กเนาะอย่างนี้สิแบบเป็นตัวแทนที่พูดอะไรที่มันถูกต้องแล้วก็มีพูดจาฉะฉานพูดจาไม่ใช่พูดไปเรื่อยแล้วก็ มันชื่นชม ก็เลยมารู้จักกันก็เลยมา คือคนนี้ก็เลิกนะ
ผมเข้าใจอาจารย์เลยครับไม่
จะไปอะไรใครบางทีมีอะไรแอบแฝงอยู่คือไม่เอานะคือว่า เพราะว่าทำงานด้วยใจไง
ครับครับครับ
มีนะบางคนที่มาแล้วมีอะไรที่มันมีแฝงอยู่ก็ไม่เอาแล้วไม่ถนัด แต่ถ้าอย่างนี้โอ้เต็มใจมาเลยเนี่ย
ครับครับ
อยู่แค่ไหนก็ ไกลแค่ไหนก็ไปเพราะว่า ดูแล้ว ก็เป็นคนน้ำดี
ผมดีใจนะเหมือนได้อยู่ในสายตาอาจารย์หมอรู้สึกดีใจเหมือนเป็นรางวัลฟังแล้วเหมือนเป็นรางวัล
คือทำลงทุนอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่น้อยๆกำไรไม่ต้องถามเลยลงทุนเนี่ยไม่ใช่เอาเงินมาโอ้โหลงทุนไม่ใช่น้อยๆเนี่ย ไม่ต้องถามถ้าใจไม่ถึงแล้วก็ ไม่รักจริงๆนะ
ครับ
มันยากที่จะทำแบบนี้ อยู่สบายดีกว่าเยอะ นะ ที่หนึ่งมันหมดทองนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆเนี่ย
มัน ใช่ครับโดยงานบางอย่างแล้วมัน ต้องใช้ทั้งแรงใช้ทั้งทรัพยากร บุคคลคือลูกน้อง เงินก็ใช้เยอะอยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ทำไม่ได้ ถ้าไม่งั้นมันปกป้อง วงการไม่ได้ครับ
ก็ติดตาม ข่าวพอรู้จักคุณหมอหนึ่งแล้วว่าเขาก็เป็นคุณหมอที่ ช่วยทางโน้นเยอะ
พี่หมอหนึ่งถ้าเทียบกับผมนะ เขาทำมาก่อนแล้วเขาเสียสละมาเยอะมาก20 กว่าปีที่พี่หมอหนึ่งทำ วันที่แกเริ่มช่วยสังคมผมยังไม่มีความรู้และไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับช้างเลย คือพี่หมอหนึ่งทำมาก่อนแล้วก็ ใช้ทุนส่วนตัวเยอะด้วย แล้วตอนนี้ยิ่งช่วงโควิดเห็นชัดเลยว่า ทุกพื้นที่อ่ะมีหมอมีคณะสัตวแพทย์มีโรงพยาบาลช้าง ยกเว้นพื้นที่ภาคตะวันออกที่มีแต่ช้าง อีกทางหนึ่งอ่ะตอนที่ผมทำสมาคมพี่หมอหนึ่งเป็นผู้บริจาครายใหญ่นะครับ คือนอกจากช่วยแรงแล้วอ่ะ ของอุปกรณ์ไออุปกรณ์ยิงยาที่แกออกแบบเองครับ one injection ออกแบบเองยกให้เลย
โอ้เขาออกแบบปืนนะ ปืนผมยังอยากได้เลยนะ ปืนที่เขาขายอะไรของเขานะเขาดีไซน์มา
อ๋อ ล่าสุดแกออกแบบเป็นโดรนแล้วครับเพื่อที่จะไปจ่ายยา ให้ช้าง หรือว่าไปใช้เป็นแบบไปไล่ครับไปไล่ให้ช้างกลัว แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งที่แกออกแบบจะตัวใหญ่มากแล้วก็ใช้โดรนคล้ายๆกับอุปกรณ์ทางทหารครับ แต่ตอนนี้ติดขัดเรื่อง ข้อกฎหมายบางอย่างที่มันทำต่อได้ยาก